สวัสดีค่ะคนไข้ทุกคนวันนี้หมอจะพานำเสนอนะคะ รีเทนเนอร์แบบใส่กินข้าวได้ และใส่ยางเชนได้ เปลี่ยนยางเชนเองได้ รีเทนเนอร์ชนิดนี้นะคะ ดัดแปลงมาจากโครงโลหะหรือว่า อาร์ พี ดี นะคะ ที่จะเสริมด้วยเหล็กโลหะชั้นดีไม่ลอกไม่ดำ
それ以外は Please
ข้อดีของ รีเทนเนอร์ ชนิดนี้นะคะ นั่นก็คือการเสริมฟันปลอม ในกรณีที่คนไข้ฟันหายไป หรือว่าคนไข้เกิดอุบัติเหตุฟันหายนะคะ อย่างเคสนี้ที่หมอให้ดูเป็นตัวอย่าง คนไข้เกิดอุบัติเหตุฟันหายฟันหน้าค่ะ คนไข้ก็เลยติดต่อเข้ามาอยากทำ รีเทนเนอร์ แบบใส่ฟันปลอม พร้อมทั้งอยากมีลูกเล่นเก๋ไก๋นะคะ นั่นก็คือการใส่ยางเชนด้วยค่ะ เคสตัวอย่างต่อไปนะคะ จะเป็นเคสที่เคยจัดฟันมาแล้ว และมีฟันหายไปทั้งหมด สาม ซี่ค่ะ เราจะใส่รีเทนเนอร์พร้อมกับฟันปลอมไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟันที่เคยถอนไปนั้นค่ะ ล้มนะคะ เพื่อคงสภาพฟันให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง
Colorful この世界は虹色。最初は怖いかもしれないけど It's your world.